สวัสดีครับ ผมเรื่องขอนแก่นครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับ มาดูรถกระบะแคปนะครับที่ใช้ในเรื่องของบรรทุกของขับไปทางไกล ขับต่างจังหวัดนะครับคันนี้บอกเลยว่ายังครองตลาดอยู่นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับมาทำความรู้จักกับ Toyota Hilux Revo รุ่นนี้คือตัว สองจุดสี่ เจ โฉมโมเดลปี สองพันสิบหก ครับ
รถเจ้าตลาด Toyota Hilux revo สองจุดสี่ เจ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดครับ นี่คือโฉมโมเดลปี สองพันสิบหก ครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดท่านได้กระจังหน้า Revo แล้วโฉม Revo แล้วในรุ่น Hilux นะครับ นี่คือ Toyota นะครับ แบรนด์ตลาดนะครับ ใครท่านใดนะครับที่กำลังตามหาคันนี้ งบไม่เกิน สามแสน วันนี้ผมมีเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้บอกเลยว่าขายถูกมากนะครับ นะครับ รถนะครับ คันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็นตัว J กระจกมือหมุน เป็นล้อกระทะ แต่ในณที่นี้ทางร้านเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้แล้วนะครับทำให้ดูดุขึ้นนะครับ นี่นะครับ แม็กของแบรนด์ Toyota เลยนะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ ก็จะใส่แม็กเข้ามาแบบนี้ให้เลยท่านได้ ไปนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยจัดหามาให้มันสมดุลกันหน่อยล้อกระทะไม่สวยเท่าไหร่ จัดล้อแม็กให้เลยนะครับ ในเรื่องของขนาดตัวยางครับ สองหนึ่งห้า หกสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับ นี่คือขอบ สิบหก นะครับ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางปี ยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นท่านได้ยางใหม่แล้ว ได้ดิสเบรกแล้วนะครับ ด้านหลังยังเป็นดัมนะครับ นี่ถือว่าเหลือเฟือครับสำหรับดิสเบรกคู่หน้านี่ครับ ไฟเลี้ยวยังอยู่ตรงแก้มอยู่นะครับ ในเรื่องของตัวประหยัดนะครับ ราคาก็ประหยัดเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่แค่ประหยัดออปชั่นนะคุณผู้ชม ราคาประหยัดไปควบคู่กันเลยนะครับ สภาพรอบคันตัวรถนะครับ รถได้เดิมครับ ไม่เคยชน น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ นี่คันนี้ไม่มีการลุยหนักนะครับ รถสภาพสีสันสวยนะครับ นะครับ รถได้เดิมนะครับ เล่มเจ้าของมือเดียวนะครับ แชสซีสวย หมายเลขแชสซีเห็นได้ชัดเจนนะครับ ไม่มีผุไม่มีการขึ้นสนิมใดๆนะครับ นี่ สีสันรถสวยนะครับ รถดูแลการรักษาเนี่ยถือว่าเยี่ยมมากนะครับ นี่คือสภาพรอบคันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ กันชนท้ายอาจจะมีในเรื่องของริ้วรอยการใช้งานนะครับ นี่อาจจะมีริ้วรอยการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ครับดูรอบคันกันก่อนนะครับ นะครับ นะครับ ได้ล้อแม็ก ได้ยางปียี่สิบสองนะครับ ภายนอกนะครับ ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ภายนอกดูดีมากนะครับ รถมีการเก็บรายละเอียดในเรื่องของการทำสีมาให้นะครับเป็นบางชิ้นนะครับรถยังได้โครงสร้างสภาพสีเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถพร้อมมากนะครับ นี่รุ่นนี้ท่านยังไม่ใช่ยังไม่ได้ไฟตัดหมอกนะครับถ้าอยากได้เรื่องของตัวไฟตัดหมอกก็สามารถเสริมเข้ามาได้เช่นเดียวกันแต่จริงเนี่ยในเรื่องของตัวไฟหน้าเนี่ยตัว multi-reflector เนี่ยเพียงพอแล้วนะครับถ้าอยากได้เพิ่มความสว่างเข้ามานิดหน่อยถอดอันนี้ออกเขาเตรียมกล่องไว้ให้แล้วท่านสามารถเปลี่ยนใส่ได้เลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้ในเรื่องของออปชั่นภายใน ด้านหน้าตัวรถนะครับกระจังหน้าเป็นแบบนี้เลย นะครับกระจังหน้าเป็นแบบนี้เลย นะครับ นี่สวยงามนะครับฝากระโปรงสวยฝากระโปรงเดิมน็อตฝากระโปรงไม่ขยับแก้มซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ นี่ฝนเริ่มรินแล้วนะครับอาจจะขออภัยด้วยนะครับนี่ในเรื่องของฝากระโปรงนะครับอาจจะมีหินหนีบเป็นบางจุดนะครับบางจุดเล็กๆนะครับ นิดหน่อยนะครับไม่เยอะเลยไม่น่าเกลียดนะครับ นะครับโคมไฟหน้าเดิมนะครับของตัวไฮลักซ์นะครับ รอบตัวรถก็เป็นประมาณนี้นะครับรถสีขาวดูแลดีนะครับรุ่นนี้กระจกมือหมุนแคปเปิดได้นะครับเดี๋ยวไปรับชมภายในกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ ราคาค่าตัวผมเปิดแล้วนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถกระบะแคปราคาไม่ข้าม สามแสน วันนี้มีมาให้คุณผู้ชมครับในรุ่น Hilux Revo โฉมหน้าใหม่แล้วนะครับเป็นตัวเปลี่ยนเจนก่อน จากแชมป์เป็น Revo นะครับนี่ นี่คือแผงประตูฝั่งคนขับครับแผงประตูสวยเลยได้กระจกมือหมุนครับ นี่ครับเรื่องคมเดิมเม็ดอาร์คท่านเห็นชัดเจนนะครับขอบเส้นสายเดิมหมดเลยพวกนี้เดิมจากโรงงานนี่ครับ พวกนี้เดิมจากโรงงานนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับอ่านะครับเรื่องแผงประตูนะครับผ่านไปเดี๋ยวมาดูที่หัวน็อตกันนะครับน็อตยึดแก้มหน้าขวานะครับไม่มีการขยับน็อตยึดแผงประตูภายในเม็ดอาร์คท่านจะเห็นได้ชัดเจนนะครับพวกนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ แผงประตูผ่านไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแผงประตูฝั่งนี้ให้ดูกันนะครับไล่ไปทีระดับจะได้เข้าใจง่าย นะครับเปิดมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูขอบประตูฝั่งทางนี้ก่อนนะครับโครงสร้างพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะครับสติกเกอร์บอกลมยางของตัวรถนะครับ Toyota นี่มีแน่นอนชัดเจนนะครับนี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับในเรื่องของมุมภายนอกนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในการความสวยงามเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้มีที่ใส่ของให้กระจกเป็นของแบรนด์ Toyota ของเดิมติดรถโรงงานเลยนะครับนี่ นะครับ มีใส่ของชั้นล่างอีกด้วยนะครับจุดที่สองนะครับเรื่องความเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับหัวน็อตเดิมนะครับ นี่ครับ ใครหารถเดิมๆใช้งานนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะเรื่องของตัวแคปก่อนแล้วกันนะครับแคปสวยนะครับเบาะแคปสวยเลยเบาะไม่ขาดนะครับตัวพิงสวยนะครับกระจกติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับเพดานบนสวยการใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับดูแลดีนะครับตัวม่านบังแดดสองฝั่งอยู่ครบเลยมีที่ใส่ของตรงนี้ให้แล้วก็มีไฟ นี่ครับ สามารถเปิดติดอย่างนี้เลยเลยนะครับเปิดพร้อมกันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ด้านในมีของดีอีกนะครับยังไม่มีเท่านี้นะครับ นี่ นี่ครับในเรื่องของแม่แรงนะครับอยู่ครบเลยนะครับแม่แรงยังไม่พออุปกรณ์นะครับที่จะเอายางอะไหล่ขึ้นนะครับก็อยู่ครบเลยนะครับ นี่แล้วก็ปิดเบาะเข้าไป นะครับ ใครต้องการบรรทุกคนบรรทุกของเยอะๆเนี่ยแคปคันนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าไปหลายท่านก็เน้นเป็นสี่ประตูเลยนะครับทางร้านมีสี่ประตูเหมือนกันถ้าเป็นรีโวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้รีโวเกียร์ออโต้มีสามคันนะครับสี่ประตูคันนี้เป็นคันแรกที่เพิ่งเข้ามาเลยเพราะว่ารถวีโก้แชมป์เนี่ยผมขายออกไปหมดแล้วที่ร้านตอนนี้วีโก้ไม่มีแล้วขาดตลาดแล้วนี่ครับวันนี้ก็ถือว่าอัปเดตรีโวโฉมใหม่มาเลยแล้วกันนะครับวีโก้ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่ใครที่อยากขายรถ ผมตีราคาให้ได้ครับรถสวยจริงตีราคาให้สูงได้นะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมเรื่องแคปผ่านไปเดี๋ยวมาดูที่เบาะฝั่งคนขับกันนี่ครับท่านจะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยเบาะสวยเบาะไม่ขาดนะครับอาจจะมีคราบการใช้งานเล็กน้อยนะครับโดยรวมดูดีครับเบาะไม่หย่อนเบาะสภาพยังตึงนะครับแผ่นปูรองครบเลยทางร้านหามาให้เรียบร้อยนะครับเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้เปิดฝากระโปรงหน้ารถนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับไฟสูงของตัวหน้ารถนะครับต้องการสูงขึ้นลงนิดนึงนะครับสามารถปรับได้นะครับ ความปลอดภัยแม้จะเป็นตัว J นะครับแม้จะเป็นตัว J ตัวประหยัดท่านได้ Airbag นะครับ พวงมาลัยมี Airbag ให้เรื่อง multifunction ยังไม่มีนะครับ นี่ Airbag เรื่องความปลอดภัยเขาไม่ทิ้งเรานะครับในเรื่องของ Toyota เนี่ยนะครับคอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวเลยนะครับรถดูดีมากนะครับแอร์เย็นสี่ช่องมาตรฐานนะครับสามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม วิทยุได้หมดเลย ซี ดี มีรองรับให้นะครับสามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับนี่ครับมันจะมีให้เชื่อมต่อนะครับสามารถเสียบแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์เราได้ด้วยนะครับทุกรุ่นเลยเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับเสียบสายเอานะครับเห็นไหมครับจะมีฟังก์ชันเรื่องวางสายรับสายนะครับโอเคอันนี้เป็นโซนกับโซนแอร์นะครับปรับอุณหภูมิปรับพัดลมปรับทิศทางนะครับต้องการใส่หน้าต้องการใส่เท้ากับหน้าพร้อมกันหรือว่าต้องการแค่ด้านเท้าเดียวเราสามารถปรับได้เหมือนกัน นะครับ เนี่ยหลายแบบเกียร์ manual ท่านได้ห้า speed นะครับเป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับ มีเบรกมือนะครับช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำใช้ได้สองจุดสามารถวางของกระจุกกระจิกได้เล่มพร้อมโอนนะครับโทรศัพท์นะครับเจ้าของคนเดียวผมไม่อาจสามารถถ่ายเล่มได้เพราะว่าคลิปวิดีโอจะโดนลบทันทีเมื่อเกิดการ เป็นการฟ้องสิทธิส่วนบุคคลนะครับก็ต้องขออภัยในเรื่องณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวไปดูฝั่งทางนั้นดีกว่าจะได้เห็นแบบชัดเจนนะครับอ่า นะครับ คันนี้เลขไมล์ เลขไมล์คันนี้นะครับ
ก่อสร้างสวยเนียบคุณภาพดีควบคุมด้วยทีมวิศวกรและสถาปนิกมืออาชีพ
หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันโล เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันโลท่านสามารถ add ไลน์แล้วก็ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมผมได้เพราะว่า เดี๋ยวคลิปวิดีโอจะยาวนานเกินไปนะครับผมสามารถถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ให้คุณผู้ชมดูได้ add ไลน์ผมมาครับตัว A ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กแล้วก็ตามด้วยเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่สภาพสวยนะครับแผงประตูฝั่งคนขับเป็นประมาณข้างคนขับเป็นประมาณนี้มีใส่ของกระจุกกระจิกให้หน่อยนะครับเป็นราวจับเปิดปิด ชั้นวางขวดน้ำใส่ของเอกสารเนี่ยอย่างนี้นะครับ ท่านสามารถวางอย่างนี้ได้เวลาจับก็จับขึ้นได้เลยมันจับพอดีกันนะครับส่วนมากวางเอกสารกันนะครับตัวนี้ก็เป็นวาง ขวดน้ำก็โอเคแก้วน้ำสามารถได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแล้วเขามีมาให้ตรงนี้ท่านก็เลยจะสบายขึ้นมีตรงนี้ให้ทั้งฝั่งผู้โดยสารและก็ฝั่งคนขับนะครับผม นี่นะครับเรื่องโคมเดิมครับ เม็ดอาร์คลูกค้าเห็นชัดเจนนะครับเส้นสายพวกนี้ซีลลากยาวเดิมโรงงานนะครับ พวกนี้เดิมๆนะครับรถเดิมจากโรงงานนะครับตัวแผ่นรองนะครับกันรอยโตโยต้านะครับ เปิดประตูแคปกันนะครับ เปิดประตูมาแคปนะครับประตูบานนี้สวยเลย นะครับมีที่ใส่ของสองช่องทางก็คือด้านล่างตรงนี้ขนาดเนี่ยฝ่ามือผมเลยนะครับขนาดฝ่ามือผมเลยแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้นิดเดียวนิดหน่อยนะครับนิดเดียววางโทรศัพท์มาโอเคนะครับ กระจกของแบรนด์โตโยต้านะครับเส้นสายพวกนี้ขอบ โครงสร้างเดิมหมดนะครับนะครับจะให้ดูกันแบบนี้นะครับ นี่ครับอ่านี่ครับไม่ละเลยครับให้ดูทุกจุดทุกมุมครับจะได้เกิดความพึงพอใจครับ นี่ครับนี่นี่ครับนี่คือมุมมองฝั่งทางแคป นะครับผู้โดยสารนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับหัวน็อตเดิมนะครับ อยากดูภาพนิ่งตรงจุดตรงนี้นะครับหรือว่าตรงไหนก็สามารถ add ไลน์ผมได้หรือวิดีโอคอลเจอผมเจอตัวรถได้เลยนะครับอยากเจอตัวจริงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม่แน่ใจว่า ทางร้านเนี่ยได้ พูดจริงพูดเท็จหรือว่าได้หลอกลวงอะไรหรือเปล่านะครับกรณีเรื่องขายออนไลน์ของผมเนี่ยสามารถวิดีโอคอลแล้วก็เจอผมได้เอ้ยฝนมาครับ เอาเลยครับ ด้านหน้าฝนมาครับอ่ะ เรื่องโครงสร้างเป็นประมาณนี้นะครับ ฝนมาแล้วครับ แม็กไลเนอร์สวยไม่มีการบรรทุกหนัก นะครับ เม็ดอาร์คท่านเห็นชัดเจน นะครับโครงสร้าง body เดิมหมดเลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ประมาณนี้ นะครับ คุณผู้ชมคิดว่าผมกล้าไหมครับถ่ายกลางฝนเนี่ย นะครับ โหผมว่าจะไปออกกำลังกายสักหน่อยฝนดันมาตกแย่เลยอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชม วันนี้ ใครว่าผมไม่กล้าถ่ายกลางฝนนะครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่ควรนะครับ นี่ เครื่องไม่เครื่องไม่มีเยิ้มเลยเครื่องสวยมากเครื่องใหม่มากนะครับ รถดูดีเลยนะครับกล้องถ้าเกิดกล้องหยุดถ่ายก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ดูดีนะครับพวกนี้เนี่ยตามคานเนี่ยพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับนี่ครับสี่เหลี่ยมถ้าโดนชนมาสี่เหลี่ยมก็จะเบี้ยวจะเละใช่ไหมครับนี่คือของเดิมเป็นแบบนี้ สิ่งที่จะเดิมให้ดูต่อไปก็คือนั่นคือเพจครับ เพจตัวรถนะครับบอกปี สองพันสิบหก เครื่อง สองจุดสี่ นะครับรุ่นนี้สติ๊กเกอร์มอกอยู่ข้างเพจเลยน็อตไม่มีการขยับนะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีการขยับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแผงกันความร้อนเห็นได้อย่างชัดนะครับ นะครับ ตามคานซ้ายขวาพวกนี้เดิมหมดเลยนี่ครับ ประมาณนี้รุ่นนี้มี เอ บี เอส ให้ในเรื่องความปลอดภัยนี่ครับ นี้อย่างถัดไป นี่ครับน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกเนี่ยผ่านการใช้งานต่อเนื่องไม่ใช่ว่าหยุดใช้เลยถ้าหยุดใช้เนี่ยมันจะดำแล้วก็ต้องเปลี่ยนด้วยนี่ครับ นี่ครับหม้อน้ำยังใหม่นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับมาฟังเสียงเครื่องกัน นี่ครับ ต้องกดไลค์ให้ผมแล้วนี่ครับเป็นอย่างนี้เนี่ย นี่ครับ ดูครับเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะ เหยียบให้สุดนะครับ นี่ครับเหยียบให้สุดแล้วก็ปิดเสียงก่อน โอเค นี่ครับวิทยุใช้งานได้นะครับวิทยุใช้งานได้ โหแต่ฝนก็อากาศกำลังโอเคนะครับ ฟังเสียงเครื่องฟังเสียงเครื่อง ไม่มีควันไม่มีไอครับเครื่องดีการันตีแน่นอน ดูดิครับไฟหน้าเห็นชัดเจนเลยนี่ครับระบบไฟใช้งานได้ปกติเสียงเครื่องดีนี่ครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ นี่ครับเกียร์แมนนวลห้าสปีดรถปี สองพันสิบหก นะครับราคาค่าตัวคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอได้หมดเลยเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะขึ้นรายละเอียดรถให้อีกทีนึงรอชมคลิปให้จบเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับสำหรับวันนี้คุณผู้ชมครับผมเล่นขอนแก่นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมนะที่นี้กันด้วยถ้าชอบการรีวิวคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับถ้าอยากสนใจคันอื่นไม่ชอบคันนี้ฝากกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคันหน้านะครับอยาก ดูคลิปวิดีโอผมให้ไวให้ทันนะครับให้ทันกว่าคนอื่นก็คือกดกระดิ่งครับกดติดตามไม่พอกดกระดิ่งข้างๆติดตามเนี่ยนะครับจะมีการปิดการแจ้งเตือนการเปิดการแจ้งเตือนนะครับสั่นกระดิ่งไว้ท่านเห็นคลิปไว้แน่นอนวันนี้ใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนทางร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจะส่งฟรีถึงไทยจะไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสองติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตนี่ครับออกได้เหมือนกันออกให้หมดเลยใครจะเอาผมออกให้นะครับบริการส่งฟรีทั่วไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้คันนี้ผ่อนอยู่ราวๆประมาณ ไม่เกิน หกพัน นะครับ ใครสนใจโทรถามมาสำหรับวันนี้คุณผู้ชมครับ ผมในขอนแก่นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมนะที่นี้กันด้วย คนเริ่มมองผมแล้วนะครับ ผ่านไปผ่านมาเขาว่าทำอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ